ดูครับ ดูการกินดิอาทิตย์ตามครับนี่หมอมาร์ค อันนี้อินดาครับอันนี้ผมเอง
ป๋าเบียร
อันนี้ป่าเบียร์อันนี้ป่ากีดครับ
์
โอ้โหกินอย่างเมามันกันเลย
ให้มันจะสุกแล้วมึงดู
เป็นยังไงเรา
รู้จักคนนี้ใคร
รู้จักไหมเขาถามรู้จักไหม
รู้จักว่ารู้จักว่ารู้จักก็ตอบว่าถูกใจด้วยนะเออถูกใจเข้าไปนะ
เออรู้จักไหม กดไลค์กดไลค์
ไม่แต่หลายพังนี้
แล้วคนนี้ล่ะคนนี้มีจะพูดบ้างไหมครับ
ไม่มี
ไม่มี
สุขสันต์วันเกิดเพื่อนอย่างเดียว
พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจ
ไอคนนี้ไม่ต้องทำไปรู้จักหรอกรู้จักกูคนเดียว
เอออยู่ดูดูอย่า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 เนี่ยอินทัศน์มีอะไรจะพูดบ้างไหมครับ
ไม่มี
สุขสันต์วันเกิดคุณยอดครับ
Happy birthday
Happy birthday ครับ Happy birthday ยอด
ตัดหัวอ่ะยอดเดี๋ยวจะมีคนถวายน่ะ
แล้วอาทิตย์ มีอะไรให้ยอดไหมครับ
นับต้องไว้ดิ
มีอะไรให้ยอดสุดท้ายครับ
ขอเพื่อนยอดมีความสุขยอดเอา
เอ อ แล้วเพื่อนกินเหรอครับ
ขอให้สุขภาพแข็งแรง
เออ แล้วมึงอะ
Happy birthday to you
ขอให้ร่ำให้รวย
ขอให้ยอดมีตังค์เลี้ยงพวกเราได้
เออได้ได้ได้ แป๊บแป๊บพักก่อน อย่างนี้เขาเรียกว่าน้ำไม่เต็มแก้ว
เอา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 ไป
อันนี้เขาเรียกว่าน้ำเกือบเต็มแก้ว
มาเนี่ย อันนี้น้ำกำลังกิน วัน
ดูดูพี่ตามกินสเต็กอ่ะอะไรอ่ะโธ่
แม่พี่
นี่นี่
โอ้ตักผักมาให้โอ้โหไม่รู้ว่าชอบกิน
ตอนนี้ ป๋าเบียร์กำลังส่งข้อความครับไปหาน้องทิมมี่
เฮ้ยดูดู อันนี้ให้คนไปไปตักตับมา
ตับตับ
เฮ้ยเดี๋ยวไปตัก
โยนคนชอบกินตับเปล่าตับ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 
ตับตับตับ
เอ้ยอะไรยอดยอด
เดี๋ยวเดี๋ยวกูว่า
มึงนักเลงเหรอ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวกูว่าพาน้องอะไรที่ส่งข้อความมาอะไรนะ
น้องน้องทิมมี่
ไม่ไม่ใช่ของกู
น้องอะไรน้องแอม
กวนของกวนเออน้องแอม
อยากแอมเออ
แอมไหนวะ
อยากแอมอยากอยากแอมแอมไหมอะไร
แอมไหนวะไอ้เฟรมาร์คมาร์คชอบของนอกเลยอ่ะมาร์คฝรั่ง
มา มาชอบกินฝรั่ง
บ้าเปล่า
เออโจ
มันพวกไอ้พวกเดียวไอ้พวกนั้นนะ
กิดครับ
มันเขียนว่า
มีอะไรจะพูดให้กับเพื่อนๆที่มาร่วมงานมั้งครับ
มีครับมี
นึกไม่ออกครับ เดี๋ยวนึกก่อนก่อนแล้วค่อยพูด
แล้วคุณป่าเบียร์ครับ
อ่า
ป่าเบียร์หน้าหาแสงหน่อยดำปีๆเลยหน้าเนี่ย
แต่พวกเดียวกับพวกไอ้เหี้ยแบงค์ ได้นั่ง
เห็นไรละ
โอเคไม่มีอะไรจะพูดหรอกแค่มาด้วยกันวันเกิดกันเลี้ยงเลี้ยงป่ายอดเลี้ยง
เออ ส่วนหมอมาร์คครับหมอมาร์ค
เอาแบบ ไม้กับอ้วกไปแล้วหนึ่งที
เพราะเพราะเพราะอะไรไม่ต้องบอกเพราะอะไร
ไม่มีสาเหตุเดี๋ยวอายอายครับอาย
แล้วแล้วคุณล่ะครับแล้วแล้วคุณล่ะครับ
อะไรครับ
แดกอย่างเดียวไอสัตว์
ให้พูดให้พูดอะไร
นี่ พูดแบบว่า ครั้งที่มากันเนี่ยมีความรู้สึกยังไงบ้างที่มากับเพื่อนๆ
อ๋อมีความอบอุ่นครับ เพราะตอนนี้ก็อุ่นอยู่แล้ว
ร้อนดูไฟก่อนดูไฟเนี่ยดูไฟเนี่ย
ท่ามกลางสายฝนนะโรแมนติกโรแมนติกโรแมนติก
เป็นไงอ่ะ นี่จะได้รู้ว่าไปไหนมาชบาหมูกระทะ
ตับกูได้ยังวะ เฮียรอตับนานเลยเฮียรอยกวนตับแตกหมึกกูจะกินตับบ้างไง
ไอ้เหี้ยมึงตักอะไรมาวะจิตเมื่อกี้มึงตักอะไรมา ตักหมึกกรอบใหญ่อะ
จากนี้มาไม่ได้ตามมึงกอ
แล้วมัน ไม่ใช่ไม่ใช่ตอนแรกๆที่กูมึงไปตักคนเดียว
หมึกหมึกหมึกเออ
แล้วมันไปไหนหมด
เฮ้ยทำไมฝั่งมึงเยอะขึ้นวะฝั่งกูนี่โมเท้าโมเท้า
นี่ครับเด็กเสิร์ฟครับ
อีกสักแป๊บเดี๋ยวยืด
ไม่วางเลย
แล้วตัวแดกฝั่งนี้มี
เปล่าหยิบแก้วอ่ะพี่
มึงเขี่ยทำไม
หยิบเราพุ่ง เนี่ยเนี่ยที่เขาใส่นั่นน่ะอะไรวะ
ใส่อะไรครับใส่อะไรครับ
เย็นตาโฟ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 ที่ไหนแล้วนี่มันหมึกชัดๆก่อนเลยเขาใส่เย็นตาโฟ
เย็นตาโฟเย็นตาโฟ
เฮ้ยเขาไม่ได้เรียกเย็นตาโฟ
อ่ะ
เย็นเทอร์โบ
เฮ้ยเขาไม่ได้เรียกเย็นตาโฟ
มันเย็นที่ไหนมันร้อนจะตาย
เย็นเย็นอะไรเย็นตาสี่ เย็นตาสี่รู้จักหรอ
นี่ครับกวนกวนกินตับครับกวนตักตับมา
ตับมาร์ค
ตับมาร์กตับมาร์ก
แต่กูกินลูกชิ้นอะ
ว่ามีความรู้สึกดีๆยังไงบ้างที่แบบว่ามากับเพื่อนๆ
หลบไปหลบเลย
ก็หนุกดีอ่ะ
กูรู้แล้วมันจะถาม
แล้วไงต่อครับ
ไอ้ไอ้ย่อ
เอามึงชอบกินก่อนแล้วมึงกินให้หมดก่อนเลยก็อะไรอ่ะ
แล้ว
ก็อะไรอ่ะเออ
เพราะว่ามากับพวกมึงก็อยากจะบ้าตายแก
อะไรอ่ะแล้วอะไรอ่ะ
ก็ขยะแอมแอมแอมอ่ะก็ก็ไม่มีอะไรอ่ะ
ก็ปวดอะไรเนี่ย
อ่าส่วนผมนะครับ ที่มาในงานวันเกิดนี้ก็เพราะว่า
น้ำไหนเนี่ย
ตบไปเอง
ไอ้สัตว์ไอ้ตบกูเยิ่มเลยอ่ะไอ้เหี้ยเอ้ยยังไม่ทันพูดอะไรเลยอ่ะ นี่ก็เด็กเสิร์ฟครับนี่ก็เด็กเสิร์ฟอ่ะ
บอกเอาน้ำแข็งด่วน
น้ำแข็งน้ำแข็ง
นี่ดูตับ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 
ดูดู
จะเอามาย่างจะเอามาต้ม
หมาจุ่มตับหมาจุ่มตับ
อย่าแย่งกูนะ
อ่ะเดี๋ยวน้ำแข็ง
มันไม่มีน้ำแข็งแล้วมีแต่น้ำ นี่เกิดกล้องเว้ยแม่ไม่ให้มามึงเชื่อกูว่า
มันทำงานอยู่ที่อ่ะ
แม่ไม่หาไม่ไม่ได้ทำแม่ไม่ไม่ให้มา
โอ้ย คุณมีความรู้สึกไงบ้างครับกับเพื่อนที่มาในวันนี้คุณมีความรู้สึกยังไงไม่ใช่ความประทับใจฮะ
เฮ้ยถามเจ้าของวันเกิดหน่อยพี่
ดีใจมากครับ
อ่าแล้ว
ถามเจ้าของวันเกิด
แล้วเจ้าของวันเกิดครับ
ครับ
มีความรู้สึกไงบ้างที่แบบเพื่อนๆมาพร้อมหน้าพร้อมตา
อ่าเพื่อน อ่ะ
ที่เพื่อนๆมาพร้อมหน้าพร้อมตามีความรู้สึกไงบ้างครับ
เอ้ยเป็นนักข่าวครับพี่
ไหนพี่
อะไรนะ ไอ้เหี้ยมัน
เฮ้ยตาม เฮ้ยดูดิมาวันเกิดเพื่อนไอ้ตั้มจะฆ่า
มีความอบอุ่น
อ่า
ก็มันอุ่นอยู่แล้ว
อย่าร้องไห้อย่าร้องไห้อย่า
แล้วว่าแล้วมัน
เอาเอา
เว้ยเดี๋ยว
ฆ่าตัวตายอ่ะอ๋อมี
ก็ปิดเดี๋ยวก็ไม่ได้เจอหน้ากันแล้ว
เออ
เออมันเกิดใครมันเกิดมันไปมึงเอาน้ำกูมา น้ำกูอยู่โน่น
เลือกได้เลือกกันรักกันรักกัน
การกละ
ไม้บวช
เฮ้ยมันสั่นไม่ข้าวอ่ะ เอาให้แตกไอ้ เติมหน่อยเยี่ยมนี้เป็นเบลวันเนี่ยมันเกิดเขาปิดอ่านปิดอ่านตา
ดูครับ ถ่ายกูมั่งไอ้สัตว์เอ้ยยังไม่เคยถ่ายตัวเองเลยเหี้ยเอ้ยถ่ายแต่คนอื่น หยุดไปก่อนขณะนี้เวลา
เฮ้ยเรียบเรียบเรียบร้อยป่ะเดี๋ยวมาดู
สิบแปดเลย
สองทุ่ม สามสิบเก้า
มาเกือบได้กินตับแล้ว
สามสิบเก้าวินาที
มาเกือบได้กินตับแล้ว ตับใครตับหมา มาเกือบได้กินตับแล้ว
<laughs> หมาแต่หมากินฝรั่งไปก่อน
เดี๋ยวเก็บอันนี้ยังไม่กินนะ
ตามไปกินตับว่ะ
ไม่ได้มึงตบอย่างเดียวไม่ได้แดกเหี้ยเลย
เดี๋ยวมาก็พวกอ้วกอีกออก
ไหนน่ะอร่อย
เดี๋ยวจะแม่
เฮ้ยเล่นแบบนี้อ่ะเล่นแบบนี้อ่ะ
เอาเบียนเบียน เอารูป เอารูปมา
ตู้ไม่เอาตู้ไม่เอา
ไหนไม่
เฮ้ย
มันพูดผิดเยอะเลยไอ้เหี้ย
เรามาเล่นแบบนี้ดีกว่า
ปากเก้าดอกนะ
พูดพูดเดียวคำ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you
เราลองพร้อมกัน
เฮ้ยแล้วแล้วพอครบสามรอบ
จำไม่ได้ไอ้เหี้ยเอาไงวะ
ค่อยเอา อ่ะหนึ่งสองสาม
Happy
อะไรวะ
เบิร์ด
เบิร์ก
เดย์
อยู่ happy
ไปเล่นไงจ้ะ
Birthday อะไรอะไรกู
โต
กูเมินนี่อ่ะ
ยู
มาหนึ่งสองสาม Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อีกรอบ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday เพื่อนยอ
เอาเพื่อนนะมันสั้น
แล้วกูด้วยกูด้วย กูด้วยแต่ความหมายอ่ะมันยาว
นี่นี่คือถ้อยคำจากเบียร์บะเค็มนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ความความหมายมึงเพื่อนกันรักกันไม่มีคำว่าเสแสร้ง
เอาคำอื่นไม่ได้เอาแค่เบียร์บะเค็มอะ นี่อันนี้ล่ะขอคำคมสักคมคมนึง
อะไรวะ
หนึ่งบาท
เอามีดแล้ว
ผมว่า
ได้แต่คม
แฟนเพื่อนก็เหมือนแฟนเราอะถ้าเพื่อนไม่เอาเราก็เอาก่อน แล้วมึงอะ
ลอยไหมกูแดก
ไม่รู้กูกินไม่เป็น
แต่ปลาหมูตามยังไม่เลยยังไม่นี่เลยแม่งตับตก
ตับตก ตลก
เอาขอครับ
คิดไม่ออกตับตกกูรู้อย่างเดียวตับตก
อ่าเธอเธอ
เธอ
มึงง่ายกวน
ไม่รู้ดิ
เอาแบบคมๆเลย
มันไม่มีอะไรคม
ยังยังไงได้ความรู้สึกที่แบบมีให้เพื่อนอ่ะ
โอ้ยแรง
กูจะเอาคมๆไม่โดยรักเพื่อนมากอ่ะ
คือ
เออ นี่แหละอ่ะ
ผมได้ใจ
<laughs> มึงอ่ะเอ้ย มึงเอาไปแล้วจิตจิต
คำคม
อ่ะ
จะให้กูแดกไหมเนี่ย
ยังไง
อะไรวะจะไม่นึกไม่ออกวะ
คำคำคมที่แบบว่ามีให้ต่อยอด
อันนี้เขาเรียกว่ามันคอหอยอ่ะ
แล้วก็ตอบเพื่อนๆ
ขอนึกก่อนนะว่ะนึกก่อน
ไม่ได้ไม่ได้ ความรู้สึก
ไปคนอื่นก่อนนะ
เฮ้ยคนอื่นเขาหมดแล้ว
ไม่เข้าใจว่ะ
ก็หมายความว่า
เหมือนจะแบบกูเนี้ยเพื่อนกันรักกันไม่มีคำว่าเสียใจเงี้ย
เออ ประมาณนี้แบบแฟนเพื่อนก็เหมือนแฟนเราอะไรประมาณเนี้ยเออ
นึกไม่ออก
มาเงี้ย
เออมองไม่แล่นอ่ะตอนนั้น
<laughs> นี่เห็นแล้วยัง
เฮ้ยนึกยังนึกไม่ออกเลย มันต้องเผลอๆถึงจะนึกออก
รักรักเพื่อนอะไรวันนี้พูดมาก่อนก็ได้รักเพื่อนอะไรวันเนี้ย
เออรักเพื่อนที่สุด
รัก รักเพื่อนอะไรนะ
รักเพื่อนที่สุด
ที่สุดขนาดไหน
ที่สุดในถึงโลกเนี้ย
แล้วพ่อแล้วพ่อแม่มึงอะ
พ่อแม่จักรวาล
มึงอะ มึงอะ
อะไรมึงเนี่ยยอด
มึงจะให้กูกินมึงอะ
เฮ้ยมึง happy birthday หน่อย
เออ มาม
ตังค์อ่ะเราให้เพื่อนได้
นี่เลยให้นี่เลย
แต่ความรักอ่ะ
มึงเราไปขอด้วย
นี่เลยมันมาจากใจว่ะ
อวดดิ
อือหือ
ก็บอกไงพ่อแม่ไม่ให้แต่ผู้ชายไปขอ
ตังมาจากเป๋า แต่ความรักก็มาจากใจ
มาจากใจ
ผู้ชายนั้น
อืม
มาจากไหนเหรอ มาจากไหนอะขออีกรอบดิ
ว่าให้มันไปขอ
มาจากไหน
ว่าจะให้
มาจากใจ
ไม่
ใจเหี้ยเป็นเสื้อเนี่ย
เอามาจากเสื้อ
ย่า
เดี๋ยวเว้ยกำลังคุยอยู่
แค่เห็นเสื้อกูก็เมาแล้วมึงก็รู้
เฮ้ยเอาเสื้อมันด้วยเฮ้ย
เอาไปดิ
วินัยมากันเมาไปกับกู นี้ก่อนละ
ที่เธอที่คุณมาเนี่ย
เฮ้ย
คุณรู้สึกยังไงที่มาเพราะใคร
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เกิดแล้ว เกิดอยากจะแดก
เพราะของวันเกิดยอดแล้วก็เพื่อนทุกคน
พรุ่งนี้เกิดเบิร์ดด้วย แต่พรุ่งนี้ต้องไปอ่ะโดนอีกร้อย
ถ้าไม่เพื่อนก็คงไม่มาหรอก
ต้องมาถาม
เพราะว่า
นี่เอาไปหนึ่ง
เพราะคุณจำไม่ได้ว่าคุณจะพูดอะไร
หมอมาร์ค
เอาเพื่อนไง
ขอเพื่อนขอเพื่อนไง
เอาเพื่อนไง
ขอเพื่อนคำเดียว
เพื่อนคำเดียว
หมาน้ำตาจะไหลอ่ะหมาน้ำตาไหลอ่ะเนี่ย
ก็แค่คำว่าเพื่อนตายเรียกควันเข้าตา
น้ำตาไหล <laughs> แล้วมือตับ
ไม่ต้องมาถามกูกูไม่รู้
<laughs> แล้วมืออาทิตย์
อะไรอะคืออะไรอะ
มึงมาเพราะมึงพาทำไมมาเพราะใคร
ผมมาเพราะเพื่อน
คนไหนยอดอ่ะ ยอดไปตักตัก
แล้วความรู้สึกไง
ตัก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 อะไรวะ
ทั้งแบบว่า
ความรู้สึกว่าดีใจมากเลย
และมีอุปสรรคนิดนึง จากการเดินทาง
อ่าอันเนี้ย
แบงค์
มาเพื่อนเหมือนกันครับเรา
เอ้ยอันนี้ก็มามาเพื่อน
แตกอย่างเดียวไอ้เหี้ย
แต่แต่ไม่อยากมาเพราะ
เฮ้ยครับไอ้มันลงตอนนี้เลยสัตว์
อะไรอะไร
อะไรอ่ะก็เพื่อนเหมือนกันแล้วมีความรู้สึกไง
รู้สึกดีใจไงได้มาสังสรรค์กับเพื่อน
เฮ้ย
ปกติอยู่กับบ้านเฉย
<laughs> นี่เด็กพ่อบ้านนี่แล้วนายครับ
มันไม่ได้เลี้ยงที่เราห่วงกันเองนะ
เรือปลาเค็มเรือปลาเค็ม
อยากจะบอกว่า
เรือปลาเค็ม
อะไรครับ
ว่าไงครับที่แบบว่ามาเพราะใครมาเพราะอะไร
มาพอยอดด้วย
ขอยอดคนเดียวใช่ไหม
ใช่กูรักยอด
หลักยอดรักทุกคน
แป๊บนึงเปิดเพลง
นี่ครับมันกำลังเดินมา
ยอด เอาไปขายส่องหน่อยแม่งไม่เห็นหน้าเลย
ผมพูดจริงอ่ะเบียร์
ไฟฉายมันใส่จะเอามาอยู่
หนึ่งน้ำขอหนึ่งน้ำ หนึ่งน้ำ
น้ำไม่มีไม่มีไม่ไหวไม่ได้อารมณ์
โอ้ยมันก็เต็มแล้วมึงจะเอาอีกเหรอ ข้างนั้นมันขยันกันนะเว้ย
ไม่ทาง
ขยันมีน้ำ
เฮ้ยเดี๋ยวถ่ายมาดิ มึงขอหนึ่งน้ำมึงจะเอาน้ำอะไร
ตรงนี้ฉันไม่ค่อยมีน้ำ
น้ำลายน้ำตา
อยากจะให้น้ำเลยขอน้ำตาเลยวะน้ำตาเพื่อเพื่อน
น้ำลาย น้ำตามันคงจะออกกันแหละออกมาแล้วด้วย
<laughs> ขวัญก็ตายสัตว์
ไอเบียร์มึงไอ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 จิตมึงดูมึงตักหมึก
เออจิตมึงมาใส่บ้างอ่ากูชอบกินเนี่ย
เฮ้ยพอไอ้ฟิล์มเนี่ยมันร้อน
ร้อนร้อน
โอ้ยเหี้ย
มาแล้วเจ้า
มึงลงไปอาบน้ำเลย
เฮ้ยตอนละทีเลยเนี่ยสวนดอกไม้เหรอ
เจ้าเออสวย
เออได้ สำเร็จแล้ว
เฮ้ยเหี้ยกลัวมาแล้ว
อ่ะมาอีกเลยเป็นแล้วนะ
ฮะ ไม่เตะดอกห้าทุ่มนะ
อากิตติโมง
เฮ้ยเหี้ยอะไรร้านปิดสี่ทุ่ม
เออ
เนี่ยไก่มึงเต็มเลยเนี่ย
แล้วมึงอ่ะแล้วมึงจะกลับกลับตอนไหนจะกลับตอนไหน
เฮ้ยแต่มึงย้ายจานนี้ กูจะลาด
แล้วมึงจะกลับตอนไหน
เดี๋ยวกู
ปับ
เหี้ยกูไม่เข้าใจกระเทียมมันมาจากไหนไอ้สัส
ปับปับปับ
ตับไม่สุกไอ้เหี้ย
สี่ทุ่มแล้ว
หมักไงหมัก
ฮะตอน
ไก่ไก่ที่กูชอบกินอ่ะ
หมัก
ว่าอะไรเหี้ยลงน้ำทีไรกระเทียม
คำว่าเพื่อนมันซึ้งมาก
อะไร
ในขณะที่เรายังเป็นเพื่อนกันอยู่
เรื่องนี้หมึกตกอีกแล้วเนี่ย
สี่ทุ่มห้าทุ่มนะ
เราต้องการรักกันไว้มาก เราอยู่ด้วยกัน มันไปไหน
ทำไมอ่ะ
กินไงวะ
มึงก็ใจเย็นๆดิเยี่ยมเขาลากเออ
ทำไมอ่ะแล้วเดี๋ยวกูช่วย
ไอ้ตั้มตั้ม
กูไม่ไปล่อเออเฮ้ย
ผมก็บอกอยู่ว่าคำว่าเพื่อนมันซึ้ง
ไอ้ติม
ว่ามึงเอาจานมาอยู่คนเดียวไอ้
เฮ้ยยังกินไม่อิ่มเลยทำไมรีบกินไอติมกันนะ
เพื่อน
ไปเอาจานมาอีกไปเอาชามอีกไป
ไปเป็นผู้
ช่วยบอก
กิน
ห่วงใย
ทำไม
ถ้ามึงกิน
ปลอบใจ
อ่ะกูเรียกช่วย
ขนมหวานแล้วมึงจะ
เมื่อไรเรา
ไปเอาช่วยมา
ไม่ แดกไม่ลง
เมื่อ
มา
เมื่อไหร่ที่เรา
ของมึงอ่ะเอาเปล่า
หาเพื่อน
เก็บไปเก็บ
อ๋อจะไม่มีวันนี้
ไอติม
ไม่แดกไม่แดกของกู
โหแล้วมึงอยู่ดึกอ่ะ
ดูเพื่อนดูอย่างเพื่อนคนนี้สิครับ
แต่อย่างเดียวไม่ได้เป็นไรหรอก
แดกอย่างเดียว
โอ้ยย่อมจ่ายกูแดก
ดูอย่างเพื่อนคนนี้ครับ
ไม่เป็นไรหรอก
ก็แดกอย่างเดียว
มึงเยอะรถอยู่ใน
ไอ้นี่ก็แดกอย่างเดียว
เราเป็นห่วงไม่ได้แล้วอ่ะ
ไอ้นี่ก็คุยโทรศัพท์
ทั้งวี่ทั้งวัน
เออไอ้นี่ก็ทำหน้ามึนนี่สัตว์
นี่ ห่วงไม่ได้แล้วอ่ะที่หลังจะได้ไม่ต้อง
กินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกิน
อยากกินไหมอยากกินไหมกินไหม
เฮ้ยควยทำไมไอ้นี่ด่าวะ
ถ้าอยากกินกดไลค์แล้วก็มากินกับพวกเรา
ไปมาลูก
ลูกซ้อมเลย ครั้งหน้าวันเกิดใครวะ
โอ้โห
ข้างล่างเกิดใคร
ข้างหน้าลาเปลือกวันเกิดค่ะ
กลับไปละ
ห้องเราอ่ะ
ไอแทน
อยากเป็นจริงอ่ะ
งานวันเกิดเดือนอะไร
ไอแทนมันชื่ออะไรอยากเป็นจริงอ่ะ
ยี่สิบสองพฤศจิก
แต่มันไม่มา
เฮ้ยกูเดือนกันยาเออเดี๋ยวไม่ได้ไปเที่ยวเฮ้ยมันมืดมองไม่ค่อยเห็นเลย
เฮ้ย
ครับเพื่อนที่มาให้กูนะ
จะถ่ายงั้นก็
หายแล้ว
แล้วอยู่ไหนอะ
งั้นก็ถ่ายไป
ปิดไม่ได้ไม่มีอะไรสั่งไม่มา
ทำไมอ่ะ
เบียดเบียนเพื่อนเขา
มันมีสองอัน
มา หมดไอ้เหี้ยวางครับวางจริง วางจริงวางเอาเอาตะเกียบมาช้อนหน่อย วางเดียวเดียว
โอ้
เอาวิ่งเลยวิ่งเลยเนี่ยตะเกียบตัวเนี้ย
โทรมาตั้งนานป่านนี้ยังไม่ได้ไปเดินแล้วร้องออกมาตั้งนานแล้ว
ไม่ต้องละ
ไอ้เรื่องกี่เจ๊อะไรอ่ะ
ช้อนนู่นนะช้อน ช้อนละ
ข้ามเนี่ยไอ้จัดไม่ยี่อะไร
เดินไม่เหมือนชาวบ้านเลย
ดู
ดูชาวบ้าน
กินแม่ขนาด
ชาวบ้านชาวบ้านกินไง
ดูชาวบ้านชาวบ้านเลย
ชาวบ้านกินไง
ชาวบ้านจริงฮะ
เขาใช้ช้อน
เอาละจอนแล้วดูไม่เหมือนชาวบ้านใช่อีกชิ้นนึงอ่ะ
ไอ้เงี้ยนี่กินยังไง น่าเกลียบ
ยอดนี้
ตะเกียบไอ้กินไอติม
ใช่ไหม เฮ้ยเราดูดู
ถูกแล้วเนื้อมันใสเฉย
ญี่ปุ่น มันอยู่ญี่ปุ่นมาหกปี
ปล่อยมันไป
ไปทำอะไรขอทานเรา
หน้า หน้านี่ก็มาเลเซีย
ไปขอทานที่ญี่ปุ่นหกปีได้ตังค่าเครื่องบินกลับบ้านเดินหลงขึ้นไป
กลับบ้าน
เฮ้ย เดินหลงขึ้นไป
ครับ
ญี่ปุ่นหรือพม่ากว่าจะหาทางกลับ จะกลับตั้งแต่ปีแรกไอ้เหี้ย
อะไร
หาทางกลับเก็บตังค์อยู่ สงสัยจะมาเป็นลาว
เก็บตังค์
ไอ้เหี้ยกูเอาแต่หมูสับอย่าง
แม่ง
ไม่ได้แจก
แม่งโคตรอร่อยเลยน้ำเปล่าไอ้เหี้ย
ไอ้ไอ้ไอ้ย่ามันเกิดกี่โมง
มึงเมากันปะเนี่ย
น้ำเปล่าเลย
เมาปะ เดี๋ยวเขาจะไม่เชื่อเรากินน้ำเปล่า
ไอ้กีด
น้ำเปล่าตาอะไรตาอะไร
หมู
ตาอะไร
บ้า
จะบ้า
ตากูอ่ะตากูอ่ะ กินกับอะไรกินกับอะไร
กินกับอะไร
กินกับน้ำแข็ง
ไอ้
น้ำแข็งตาอะไรน้ำแข็งตาอะไร
ไอ ไอเอ้ยอย่าพูดไอพูดน้ำแข็ง
น้ำแข็งตาอะไร น้ำแข็งตาอะไร
ตาอะไรอะ
ตาหลอด ตาตะเกียบ มึงเช็ดกูทำไม
นี่มึงเบรกนี่นี่มึงเบรกนี่
กูแล้วมันเพิ่งสาม ตาเต็มอีก
ไอ้ตับนี่ย่างปลายังปลาติดกระทะ
ตากเองนี่ เอออะไรวะเฮ้ยใช้ได้เหรอ